ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสายไขทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแฟนพันธุ์หนัง EP ที่ 2 เย้ โดยวันนี้จะเป็นบทสรุปการแข่งขันศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างคุณฟุกและเจ้าคิม โดยใน EP ที่แล้วนะครับ คุณฟุกได้เฉือนชนะเจ้าคิมไปด้วยสกอร์ 10-9 คะแนนในเกมแรก งั้นเรามารอดูกันนะครับว่าเจ้าคิมจะสามารถหาโอกาสเพื่อตีตื้นคะแนนได้ไหม และใครจะเป็นผู้อยู่รอดในสาย A กับเกมที่มีชื่อว่าจิ๊กซอว์ ไปกันเลย เกมที่ 2 เกมจิ๊กซอว์เราจะมีคะแนนตั้งต้นให้ 50 คะแนนนะครับ และมีคำใบ้ให้เลือก 4 ตัวเลือก ทุกครั้งที่เลือกเปิดคำใบ้ก็จะเสีย 10 คะแนนนะครับ ให้คุณฟุกได้เลือกแผ่นป้ายฝั่งซ้ายก่อน
ได้เลยครับ
มี1ถึง 16 นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณฟุกรู้สึกว่าแบบ
เฮ้ยง่ายมากเลยครับ
ตัวเองไม่ไหวแล้ว ตัวเองแบบมันยากเกิน คุณต้องการความช่วยเหลือ เราก็จะให้คุณได้เลือก
เฮ้ย
คำใบ้ฝั่งขวาได้นะครับ คุณ
คุณหมิ่นผมนะครับเนี่ยคุณหมิ่นผมนะครับ
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
คุณดูหนวดผมด้วยดูหนวดผมด้วยผมต้องการคำใบ้หรือเปล่าหนวดผมเข้มขนาดเนี้ย
โอ้โห แต่เมื่อกี้คุณเห็นคุณคิมเล่นแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ง่ายมากเลยครับโอ้โหเวลาหลับตาก็ตอบได้หรือว่าไม่ต้องเปิดภาพผมก็ตอบได้เลยนะครับ
โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอ หรือว่าคุณทำอยู่เนี่ย
เอ้า เฮ้ยก็ผมไม่ได้ทำอยู่ครับคุณดูแบบคำตอบแบบว่าตอนที่หนึ่งเลยครับเป็นไง10 เต็ม 10แบบคะแนนมันนำครับเหนือชั้นเหนือชั้นคุณทีมตามผมไม่ทันอยู่แล้ว
คือสรุปแล้วคุณยืนยันใช่ไหมว่าคุณยังไงคุณก็ได้คะแนนเต็มๆอยู่แล้ว
โอ้โหแน่นอนนะเหมือนกับหนวดกับเขาที่เข้มๆอย่างเงี้ยครับแบบว่าเตลตัวเต็งตัวเต็ง
งั้น
เข้าใจป่ะครับ
เราไปเริ่มกันดีกว่าครับ ไปดูกันดีกว่าว่าคุณฟุกเนี่ยจะได้สักกี่น้ำ
10น้ำก็ยังไหว
เดี๋ยวให้คุณฟุกได้เลือก แผ่นป้ายฝั่งซ้ายได้เลยครับ มีตั้งแต่เลข1ถึง16 คุณฟุกเลือกเบอร์ที่เท่าไหร่ครับ
เบอร์9ครับเลขมงคล
เบอร์9มาแล้วครับ
โอ้โหผมตอบได้เลยนะเนี่ยเอาจริงๆผมตอบได้เลยนะผมเห็นภาพแล้วนะแต่ว่าแบบว่าผมต่อให้คุณคิมหน่อยเห็นเขาเล่นไปเยอะผมขอใช้ตัวเลือกหน่อยดีกว่า
อะไรวะเนี่ยโอเค ถ้าเกิดคุณยืนยันว่าจะใช้ตัวเลือกงั้น คุณเลือก เบอร์ที่เท่าไหร่ครับ
ผมเลือกเบอร์4ครับ
เลือกเบอร์4นะครับ
ครับผมความตายความตาย
แล้วก็เลือก แผ่นป้ายฝั่งซ้ายเป็นอะไรครับ
เบอร์สอง
เบอร์2นะครับ
เพราะว่าคุณคิมเขาจะได้ที่สองครับเพราะผมที่หนึ่ง
<laughs> โอ้โหคำใบ้เป็นผู้ชายนะครับกับหัวใครก็ไม่รู้
อะไรเงี้ย ครับผม โอ้ผมตอบได้เลยผมเป็นหัวสีเนี้ยผมตอบได้เลยครับนี่ผมตอบเลย
คุณจะตอบว่าอะไรครับคุณจะตอบว่าอะไรครับ
รอนวิสลีย์ครับเพื่อนรักของแฮร์รี่พอตเตอร์ถูกแน่นอน100%
อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะครับ คุณรอดูคำตอบดีๆว่าเป็นคำตอบที่ถูกหรือผิดนะครับ
โอ้โหระดับนี้แล้วเข้มขนาดนี้หนวดเข้มขนาดนี้
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
รายการนี้โกงนะครับผมว่าเนี่ยจริงๆรายการนี้โกงนะครับ
คำตอบที่ถูก
คุณ
ก็คือ
เปลี่ยนรูปหรือเปล่า
ไม่ใช่คำตอบที่ถูกก็คือเนวิลลองบอททอมนะครับ
เฮ้ยคุณเปลี่ยนรูปแล้วรายการโกงผมมะเนี่ยผมจำหัวได้ทุกคนนะครับในเรื่องเนี่ย คุณอย่ามาขี้โกงนะครับ
งั้นคุณลองอธิบายหน่อยสิครับว่าเนวิลลองบอททอมเขาคือใคร
เฮ้ยเขาเป็นเพื่อนของแฮร์รี่พอตเตอร์ครับหรือว่าพวกแบบรอนวิสลีย์หรือเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ครับเขามีบทบาทมาตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วครับเขาเป็นคนขี้ลืมครับแต่ว่าพ่อแม่เขาอะในส่วนของพ่อแม่เขาพ่อแม่เขาถูก เบเลทิกเลสแตงครับใช้คำสาป กรีดแทงทำให้พ่อแม่เขาแบบ สติฟั่นเฟือนหรือว่าพูดอะไรไม่ได้ครับ
ก็
จนปัจจุบันก็ยังพูดไม่ได้ครับ
พูดไม่รู้เรื่องเหมือนคุณใช่ไหมครับ
เฮ้ยผมพูดรู้เรื่องมากเลยนะครับ แต่ผมว่ารายการคุณโกงนะครับผมว่าเนี่ยเปลี่ยนรูปอะไรอย่างเงี้ย
ก็
กวนตีนขมับแม่ง
จบไปแล้วนะครับกับเกม2สำหรับคุณฟุกนะครับคุณฟุกก็ได้ไปทั้งหมด0คะแนนเย้
โกงนะครับเนี่ยโกงโกงไม่ไหว
ก็เดี๋ยวเราไปช่วงรายการถัดไปเลยคุณมั่นใจไหมว่า เกมถัดไปเนี่ยคุณจะตอบได้
โอ้โหผมมั่นใจมากเลยครับเกมนี้ผมแบบว่าต่อให้คุณคิมอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้มันคะแนนเท่ากันน่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันไม่สูสี
แต่เกมเมื่อกี้คุณเพิ่งได้0คะแนนนะครับ
เข้าใจปะ เอ้ยแต่เกมแรกผมชนะไงครับผมก็เลยแบบต่อให้แบบให้มันสูสีหน่อยแบบว่าเดี๋ยวผมชนะ3-0มันจะแบบว่า ห่างชั้นเกินไป
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคุณฟุกเนี่ยเขาจะทำได้ตามที่พูดไหมครับ ไปกันเลยครับ เอาละครับงั้นเราก็จะมาเริ่มเกมที่2กับคุณกิมก่อนเลยนะครับกับเกมที่มีชื่อว่าเกมจิ๊กซอว์นะครับ
ว้าว
โดยที่
น่าสนใจมากเลยครับ
เราจะให้คุณคิมได้เปิด แผ่นป้ายทางซ้ายก่อนฟรีๆ1รอบก่อนแล้วก็ถ้าเกิดคุณคิมเนี่ย ตอบไม่ได้รูปมันยากเหลือเกินเนี่ยเราก็จะให้คุณคิมเนี่ยได้ลบทีละ10คะแนนเพื่อที่จะ เปิดคำใบ้ฝั่งขวาแล้วก็จะได้เปิดรูปฝั่งซ้ายแบบฟรีๆนะครับคุณคิมพร้อมกันแล้วไหมครับ
พร้อมครับ
งั้นก็เริ่มกันเลยครับ คุณคิมจะเปิด
เอาเลข เอาเลข13ครับ
เลข13นะครับ เปิดมาเลยครับ เห็นจากมือแล้วเป็นใครครับเนี่ย
ไม่รู้ครับอาจจะเป็นนี่ก็ได้ครับแฮนด์แมนก็ได้ครับ
อืม
ไม่แต่ไม่น่าใช่อะครับเพราะจากมีสีเขียวน่าจะไม่ใช่ครับ ตัวอะไรนะครับเนี่ย
โอ้โห
อืม
ผมพิธีกรผมยังไม่รู้เองเลยนะครับเนี่ย
ครับผมก็ไม่รู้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 เลยครับไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
คุณคิมไหวไหมครับ
งงมากเลยครับ
หรือ
แป๊บหนึ่งครับผมขอคิดแป๊บหนึ่งขอคิดสัก20 นาทีนะครับ
ลองคิดสิตัวละครสีเขียวมีใครบ้างครับ ไอรอนแมน
ฮักหรือฮักเปล่าครับอาจจะเป็นฮักตอนที่อาจจะเป็นฮักหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
อ๋อฮักแบบกำลังเปลี่ยนร่างเหรอครับ
ไม่แน่ใจครับเพราะว่าตัวคำแบบนี้มันหายากมากเลยครับ ที่รู้อยู่ในแอสการ์ดแน่ๆครับแต่ไม่อยู่ที่ตัวไหนก็ไม่รู้ครับ
หรือ คุณคิมจะ
แค่ตัวที่มีเขาผมว่าไม่ใช่คงไม่ใช่ตัวมีเขาสีทองแน่ผมว่าไม่น่าจะไม่ใช่
คุณคิมยอมเปิดฝั่งขวาดีกว่าครับผมดูท่าแล้ว
ครับ ครับผม
งั้นคุณคิมยอมเสีย10คะแนนนะครับ คุณคิมจะเปลี่ยนเอ้ยจะเปิดคำใบ้ว่าอะไรครับ
ครับ คำใบ้อันที่สามครับ
อันที่สามนะครับเปิดมาเลยครับ เป็นเพศชายโอ้โหเป็นเพศชาย โอ้โห
มันนึกไม่ออกจริงๆครับผมคิดไม่ออกตัวอะไรครับเนี่ยอืม
แล้วคุณคิมจะ
อาจจะเป็นพวก
งั้น เปิดเลขฝั่งซ้ายเลขอะไรครับ
ครับ เอาเลขเจ็ดดีกว่าครับเห็นเมาส์วางที่เลขเจ็ดพอดีครับ
เลขเจ็ด โห
ตัวอะไรครับเนี่ยตัวอะไรครับผมนึกไม่ออกจริงๆเลย
โห
เฮ้ยตัวอะไรนะครับเนี่ยอืม
ทางบ้านช่วยกันเดากันได้นะครับ แต่ผมว่าข้อนี้เขาเลือกมายากมากเลยเนี่ย
ครับยากมากเลยครับยากจนดูแทบไม่ออกเลยครับว่าคือตัวอะไร
What?
อืมหรือว่าผมว่า
ครับ
คุณคิมอาจจะลองเปิดเบอร์15 16เผื่อรู้คำตอบนะครับ
ครับไม่แน่อาจจะเปิดเบอร์หกแล้วเบอร์10อาจจะรู้เลยนะก็ได้นะครับ
งั้นคุณคิมลองเปิดคำใบ้คำต่อไปเลยเหรอครับ
อันที่สี่เลยครับ
คำใบ้ครับที่สี่ครับ
เช้าเลขสี่ ครับ
รู้จักทอเป็นอย่างดีครับโห
ใช่ครับเนี่ยรู้จักทอเป็นอย่างดีแม่ทอหรือเปล่าครับ
หรืออาจจะเป็นโอดินก็ได้นะครับงั้นคุณคิม
โอดินแต่ว่าดูใกล้ๆแล้วมันเขายิ้มแบบเหมือนรู้จักใครบางคนนะครับน่าจะเป็นนักแสดงฮอลลีวูด
เลือก
ชื่ออะไรชื่อทอมฮอลแลนด์มั้งครับแต่ว่ารับบทอะไรน่าผมนึกไม่ออกจริงๆเลยอะ
งั้นคุณคิมลองเปิดเบอร์ฝั่งซ้ายครับ
อืม
เปิดเอาเบอร์หลังๆสุดเลยครับ เบอร์
หลังสุดเลยนะครับ
เปิดตรงกลางคงไม่น่ารู้ครับ
เอางั้นเอาเบอร์10ก็ได้ครับ
เบอร์10ใช่ไหมครับเปิดเบอร์10
ครับ
โอ้โห
ตัวอะไรครับเนี่ยนึกไม่
ใส่สูทครับนี่ใส่สูท
ออกเลยครับ
โทนี่สตาร์ครับโทนี่สตาร์ค
ผมว่าไม่น่าใช่ครับว่าเพราะนี่ตาตัวสีชุดเกราะสีน้ำเงินนะไอ้ตัวสอบสีแดงนะครับอันนี้น่าจะใช่ผมว่างั้นขอเปิดอีกก็ได้ครับ
อ่า
น่าจะเรียนชัดเจนแล้วครับ
โอเคครับงั้นเปิดคำใบ้ที่เท่าไหร่ครับ
เอาอันที่หนึ่งเลยครับ
เปิดคำใบ้ที่หนึ่งนะครับ เป็นตัวร้ายครับโอ้โห
อุ้ยผมตอบได้เลยครับอันนี้ผมตอบได้เลยครับ
นี่ เปิดเบอร์ฝั่งซ้ายด้วยครับเปิดเบอร์อะไรครับฝั่งซ้าย
เนี่ย เบอร์ เอาเบอร์หกครับ
โอ้ตอบได้ไงครับเนี่ย
ยังคิดอยู่ครับขอคิดแป๊บหนึ่งฮะ
น่าจะมีตัวละคร เพียงไม่กี่ตัวหรอกครับ
เขาเป็นตัวละครครับ ครับยิ้มอย่างนี้ อืม เพชรจากทอเป็นอย่างดีเพศชายเป็นตัวร้าย อ๋อโลกิครับ โลกิเลย
คุณ
ถ้าเป็นโกกิจะเป็นแป้งฮะ
คิมยืนยันคำตอบใช่ไหมครับ
ครับว่าเป็นโลกิครับ
จะตอบโลกินะครับ แผ่นป้าย
ครับผม
รูปที่อยู่ในแผ่นป้ายนี้คือโลกินะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับเย
ครับ วู้ เย้
้ โหเป็น
ครับ
คำใบ้แต่ละคำนี่ยากมากเลยนะครับเป็นตัวร้ายผมยาวเพศชาย
ยากจริงครับยากจนแทบดูไม่ออกเลยครับ
โอ้โหมีเยอะนะครับตัวละครในมาเวลเนี่ย
ครับ ผมว่าสามารถน่าจะเราถูกไปหลายคนนะครับ
นะครับ ที่ถ้าทางบ้านเดาถูกนี่แปลว่า
ครับ
คุณเก่งมากนะครับสามารถมาเป็นแฟนพันธุ์แท้มาเวลแบบคุณคิมได้นะครับ
ใช่ไหมครับเนี่ยผมว่าเป็นโลกิใครเดาใครเดาไม่ออกก็โง่แล้วใครเดาไม่ออกก็แกล้งโง่แล้วเนี่ยผมว่า
โอ้โห ขนาดคุณคิมระดับแฟนพันธุ์แท้มาเวลแห่งประเทศไทยยังต้อง
ครับ ใช่ไหมครับ
เปิดหลายภาพเลยนะครับ
โอ้แต่คนแกล้งโง่เท่านั้นนะครับที่ไม่รู้นี่คือโลกิเห็นไหมครับผมโอ้โห จริงครับผมเก่งมาก
คราวนี้ คุณคิมก็ได้คะแนนไป เยอะอยู่นะครับ ก็ในเกมนี้นะครับคุณคิมชนะไปนะครับด้วยจำนวนคะแนนทั้งหมดทั้งสิ้น20คะแนนเย้
ครับตรงไหนครับตรงนั้นดีมากเลยครับ
เดี๋ยว เก
ภูมิใจมากที่ตอบถูก
มนี้สนุกไหมครับคุณคิม
ก็สนุกครับแต่ถ้าเลือกได้ก็อยากมีคำถามเยอะกว่านี้ครับ
โอเคครับก็ ทางบ้านน่าจะ ได้ enjoy ไปกับเรานะครับ
เดาถูกครับ
ครับ
ทำน่าจะเดาถูกหลายคนเลยทีเดียว
งั้นเดี๋ยวเราจะ ถัดไปสู่ช่วงรายการถัดไปนะครับ เพิ่งจะจบกันไปนะครับสำหรับการแข่งขันเกมที่2ของสาย A โดยเจ้าคิมชนะคุณฟุกไปด้วยคะแนนทั้งสิ้น 20-0 คะแนนดังนั้นเราจะมาตัดสินผู้ชนะเพื่อได้ผ่านเข้ารอบของสาย A กันนะครับ เกมสุดท้ายเกมที่3นะครับเกมถามมาตอบไปโดยจะถามคำถามกับผู้แข่งขันใครตอบก่อนและตอบถูกจะชนะไปเลยตอบผิดก็จะแพ้ทันทีนะครับผม เอาละครับแล้วเราก็มาพบกับเกมสุดท้ายนะครับที่จะเป็นเกมตัดสินชี้ชะตาว่า อาทิตย์นี้ใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างคุณคิมท่อดัง กับ
งั้น งั้น
คุณฟุกควันเขียว โดยที่เกมที่เราจะมาเล่นนะครับมีชื่อเกมว่าถามมาตอบไปนะครับ โดยที่เราจะให้คำตอบเนี่ยแชร์บนหน้าจอแล้วก็ใครตอบได้ก็ให้ส่งสัญญาณแล้วก็ชนะไปเลย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ3 2 1ภาพขึ้นครับ โอ้ทุกคนเห็นภาพไหมครับโอ้คำถามยากมากเลยครับ อะไรครับคุณคิม
ครับ ครับ
ตอบได้แล้วครับ
ยากมากเลยครับ ผมตอบครับผมตอบครับผมตอบผมตอบครับผมตอบ
คุณคิมจะตอบว่าอะไรครับ
ครับคนคำตอบก็คือ Winter Soldier ครับจากภาค Civil War ครับ
คำตอบนั้นเป็นคำตอบที่ คุณคิมยืนยันคำตอบใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นคำตอบที่
แน่นครับแน่นเลย
ถูกต้องแล้วครับเย้โห น่าสงสารคุณฟุกนะครับเนี่ยเขาขิงกันมาซะดีว่ายังไงเขาก็ต้องชนะ
ครับ ครับสุดยอดครับ ครับ
กลายเป็นคุณคิมชนะ
ครับเก่งมากเลยฮะ
ผมต่อให้เขาเฉยๆครับผมอยากให้เขาชนะ
ครับเหมือนเตรียมมาเลยครับ
คุณคิมนี่สามารถ
ปล่อยเขาไปครับปล่อยเขาไป
พลิกโอกาสไปได้ครับจากเกมแรกเนี่ยที่คุณคิมเนี่ยตอบได้เพียงแค่9ข้อนะครับ ตอนนี้เราก็
อาจจะดังเหมือนไม่มีอะไรเลยครับเหมือนเรื่อยๆเลยนะฮะ
โอ้โห
เหมือนไม่มีอะไรเลยครับ
สุดยอดเลยครับ
ครับ
เราก็ได้แชมป์ของสัปดาห์นี้ไปแล้วนะครับก็คือคุณคิมนั่นเอง
ครับผม
อยู่ในสาย A นะครับ
ครับได้ครับโอ้โหครับ เยี่ยมมากเลยครับ
แต่คุณฟุกก็ไม่เป็นไรนะครับคุณยังพอมีโอกาส ในตอนถัดไปนะครับ ก็
ครับผม
ผมขอขอบคุณทั้งสองคนมาณที่นี้เลยนะครับขอบคุณมากครับที่มาร่วมสนุกกับเราครับ แล้ว เดี๋ยวผมจะ ฝากถึงทุกคนนะครับว่าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรให้ทุกคนรอดูกันเลยนะครับในสัปดาห์ต่อไปสัปดาห์หน้านะครับ ก็ทั้งนี้ก็ขอฝากทุกคนเนี่ย ช่วยกันดูแลตัวเองนะครับในช่วงวิกฤตโควิด -19 นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเรา Movie Club นะครับผมและทุกคนขอตัวลา มาณที่นี้นะครับบ๊ายบายครับ
อย่าลืมกินแมงปอทอดกันนะครับ
หากชื่นชอบคลิปของพวกเราก็สามารถกดไลค์กดแชร์หรือถ้าอยากสนับสนุนก็สามารถกด Subscribe ให้กับพวกเราช่อง Cinema Club สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ที่รับชมทุกท่านและอย่าลืมเช็คทรัพย์สินหรือของมีค่าของท่าน ทางออกอยู่ทางด้านซ้ายมือของโรงภาพยนตร์ขอบคุณครับ